สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นของที่เรารอคอยมานานมากก็ส่งแล้วค่ะ คือมันติดปีใหม่อะมันเลยได้ช้า เดี๋ยวเรามาแกะเลย โอ้ยตื่นเต้นมากอะ โอ๊ยทุกคนกล่องฉีกไปเลย คือไปรษณีย์มันมาในสภาพบุบอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นเหล่าขนมที่ร้านแถมมาให้นะคะ เออ มีอันนี้ด้วย อืมก็จะมีพวก เหล่าขนมต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ร้านแถมมาให้เนาะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะอันนี้กันเลยดีกว่า โอเค อันนี้เราสั่งเป็น photobook Universe ไปนะคะ ทั้งหมดด้วยกันสองบั้มเนาะ คือตื่นเต้น คือเราสั่งแกะบั้มหนึ่งกับไม่แกะบั้มหนึ่งนะคะ คือความคาดหวังของเราที่จะได้เจโน่เป็นศูนย์ คือมันไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะดวงเรา กับเมนไม่เคยแบบมาเจอกันตรงกลางหรือแบบไม่เคยได้เลย เดี๋ยวต้องดูก่อนอันไหนแกะมาแล้วนะคะ โอเค อันนี้แกะแล้ว คืออันเนี้ยที่ดู cue card จำไม่ได้แล้วว่าน่าจะได้แฮชานหรืออุ๊ <laughs> ตื่นซองชานนะคะ นั่นแหละค่ะ ได้ซองชานแล้วนะคะ อึ๊บ เฮ้ยทุกคน อันเนี้ยเอาง่ายๆคือได้ซองชานมาแล้ว อันนี้ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นเลยเพราะว่า แกะอันนึงไม่แกะอันนึงนะคะอืม นะคะ ก็อันนี้ที่แกะได้นะคะ เป็นน้องซองชาน น่ารักอะ อันนี้ก็คือไม่รู้จะขายดีไหม <laughs> ได้เป็นแทยงกับมาร์กนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มใดๆทั้งสิ้นนะ เรามา ดู photobook ข้างในกันก่อนดีกว่า ขนมหลบไป อันนี้เป็นตัวโปสนะคะ ตัวโปสมันก็จะได้เหมือนกันทุกคนอยู่แล้ว นะ เป็นโปสพับนะ เป็นแบบนี้นะ นะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู กันก่อน อันนี้ ขอแบบบุกหาเมนเลยแล้วกัน เจโน่ไปไหนนะ หรือเจโน่ไม่ใช่ล็อตนี้ อ๋อ นี่ไง หรือเปล่า อันนี้จะเป็นอัลบั้ม หล่อมากทุกคน หล่อมาก คือแบบดีไม่ไหว อุ้ยอุ้ย คือไม่ได้คาดหวังแบบแต่ตั้งตารอเลยนะแบบอันเนี้ยคือแบบไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอ จริง ไม่ได้คาดหวังแต่ตั้งตารอมากๆนะคะ คือแบบดีจุง เจโน่อยู่ไหน คือจริงๆเราสั่งไปอีกบั้มหนึ่งแต่เป็นลุ้นมูโม่นะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ได้อยู่แล้ว อุ้ย ดีจัง อ่ะเราจะไปกันอย่างรวดเร็ว ว้าย หล่อมาก หล่อมาก อุ้ย หล่อมาก หล่อมากจ้า ที่สุดละปะ ที่สุดละปะ ดีจุง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนลูก อาจจะไม่ได้ดูละเอียดมากนะ เพราะว่า <laughs> กินเวลานิดนึง โอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh แบบ โอ้โห สุดยอด หล่อมาก ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว Universe นะคะ อะไรต่างๆ มากมาย กลไกอะไรต่างๆ เนาะ อันนี้เป็น lyrics นะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ซี ดี ซี ดี ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นของ เดี๋ยวเราแทรกๆไว้ในนี้เลยแล้วกัน โอ๊ะเยี่ยมนะคะ โอเค โอเค มาสู่กันที่อันนี้นะคะ เป็นอันที่เรายังไม่แกะเนาะ ก็อันนี้ที่เราสั่งร้านแกะมานะ ซึ่งก็ถามว่า fail ไหมไม่ fail นะคะ คือถ้าถามว่าได้เจโน่ไม่ได้เจโน่จะ fail ไหมก็คงมีนิดนึง แต่คงไม่แบบขนาดนั้นอะเพราะว่าเราแกะมาหลายรอบแล้วเราก็ไม่เคยได้เจโน่เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องมียันเรียกเจโน่หรือเปล่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> เจโน่เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอพักหาของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา มาแล้ว <laughs> นกเขียวนะคะ คือบอกว่าอาจจะทำให้แบบว่าลุ้นได้รับเจโน่มากขึ้นเนาะ แต่ก็แบบ เฮ้ยอยากได้อะคือแบบอยากได้อะคือเราเคยสัญญากับคนคนหนึ่งไว้นะคะ ในคลิปเขาส่งอันนี้มาเป็นของแถมเนาะแล้วก็บอกว่าถ้ามีอัลบั้มมาให้แกะเราจะใช้อันนี้แกะนะคะ ก็ เจโน่ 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 เจโน่มาหาพี่ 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 โอ้เจโน่ เจโน่ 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 ได้ยินพี่ไหมคะ ได้ยินพี่ไหมคะ โอเค ไม่ได้ยินเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลย มาเริ่มกันเลย มันโดนของข้างในหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อุ๊ย เราจะหลับตาตอนเราแกะนะทุกคน เย้ เย้ เอ่อ อันนี้ได้ไข่อ่ะ เอามาดูข้างนอก อันนี้การ์ด อันนี้คือ อันนี้คือ โอเค อันนี้คือใครคะทุกคน อุ๊ยเชี่ย จริงนะเนี่ย ตกใจ นึกว่า นึกว่าได้ซ้ำ เพราะว่าอันนี้ก็แทยงโผล่มาไง อุ้ยทุกคนขออภัยสำหรับความไม่สุภาพนะ เราดูก็แบบเห็นอันนี้แล้วแบบแทยงจะซ้ำไง โอ้ my god ตัว photocard ได้พี่คุณนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ ได้จากโอ้ยทุกคนแล้วคือแบบช็อกมาก คือเห็นแทยงก็ช็อกไง เพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไง โอ้ยโอเคก็เป็น นึกว่าได้ซ้ำ เออไอเราก็อุตส่าห์แบบไม่แกะแล้ว เอออุตส่าห์แกะอันนึงไม่แกะอันนึงแล้วนะ เผื่อมันมีการ์ดแถมมาให้อีกใบ <laughs> เผื่อมีการ์ดสองใบ หุยทุกคน <laughs> น่าเสียเลยเมื่อกี้เห็นใบแรกอะ เนาะ ก็อันนี้ อันนี้ นะคะ การันตีแล้วนะคะว่ายันเรียกเมนกับนกเขียวไม่สามารถช่วยคุณได้ <laughs> นะคะ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้แกะไม่แกะจะเป็นของอ่าตัวที่เราแกะได้ในอัลบั้มเนาะ อันนี้ร้านแกะ อันนี้เราแกะเองนะคะ อุ้ยขออภัยสำหรับความไม่สุภาพเมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจจริง คือแบบช็อกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นขนมที่ร้านแถมมาให้นะคะ เนาะ เยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย นะคะ โอเคก็ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละเนาะ <laughs> มันมันครบทุกอย่างแล้วก็ถ้าใครชอบช่องเราก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาเจอกันอีกรอบนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย